ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน ดวงชะตาของท่านในเดือนตุลาคมนะครับตุลาคม 2564 ตรงนี้นั้นนะครับต้องบอกให้ชาวลัคนาราศีมีนให้ฟังตรงนี้ก่อน คือดาวพฤหัสดาวประจำดาวเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย ได้ขยับย้ายเดินถอยหลังนะครับมาอยู่ในเรือน ลาภะของชาวลัคนาราศีมีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไปอยู่กับดาวเสาร์พูดง่ายๆคือดาวเจ้าตัวไปอยู่ในเรือนลาภะแล้วก็ไปอยู่กับดาวเสาร์ เป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยนะครับ มีความรู้สึกอยากจะขยับปรับเปลี่ยนตัวเองบางคนก็อยากจะย้ายงานบางคนก็อยากจะย้ายที่อยู่อาศัยหรือบางทีก็อาจจะไปดูคอนโดไว้ดูอะไรไว้เพื่อขยับขยายหรือย้ายหรือไปดูบ้านอะไรก็แล้วแต่มีความเป็นไปได้ทั้งหมด แต่อย่างไรก็ตามนะครับดาวการเงินของชาวลัคนาราศีมีนนั่นก็คือดาวอังคารได้โคจรไปอยู่ในเรือนมรณะไปอยู่กับดาวอาทิตย์การเงินต้องระวังนะใช้จ่ายอะไรในเดือนตุลาคม ดูให้รอบคอบแล้วก็พยายามนะครับอย่า เขาเรียกว่าจะซื้อจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งพยายามมีสติเพราะดาวมันเดินไปอยู่ในเรือนมรณะบางครั้งมันทำให้เราเองตัดสินใจอะไรไปแบบคนไม่ค่อยมีสตินะ เดี๋ยวสตางค์มันจะร่อยหรอด้วยฉะนั้นในช่วงเดือนตุลาคมพยายามนะครับที่จะต้องบริหารการเงินให้ดีสักนิดหนึ่ง วันที่6ถึงวันที่10นะครับของเดือนตุลาคมระวังปากเสียงความขัดแย้งกับคนรอบข้างคนรอบตัวบางครั้งก็คุยอะไรกันสื่อความหมายไปกันคนละทิศคนละทางสื่อกันไปอย่างเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งอาจทำให้ต่างฝ่ายต่างไม่พึงพอใจได้นะ แล้วก็ พอผ่านมาถึง11จนถึง15ตุลาคมช่วงนั้นเป็นช่วงแห่งความกระตือรือร้นด้วยองศาของดาวต่างๆทำให้คุณมีความกระตือรือร้นอยากจะทำโน่นทำนี่ให้มันได้อย่างใจบางครั้งก็ทำให้ตัวของคุณเองนั้น มีพลังอยากจะต้องเดินทางติดต่อประสานงานต่างๆหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับพูดง่ายๆว่าอาจจะมีดวงของการเดินทางก็ได้นะครับอาจจะเป็นการเดินทางเพื่อติดต่อเรื่องของงานก็ได้ และพอมาถึงวันที่16จนถึง20นะครับก็ ชาวลัคนาราศีมีน ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่คุณนั้นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง นะด้วยองศาของดาวมันบอกว่าคุณจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง นะครับเดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวอารมณ์เสียเดี๋ยวถูกใจเดี๋ยวไม่ถูกใจอะไรประมาณนั้นแหละ นะ พอไปถึงช่วงประมาณวันที่ 21 ถึง 30 นะครับงานก็ยังดำเนินต่อไปแต่ทีนี้ผมจะบอกกับชาวมีนนะว่าสิ่งที่เข้ามามีบทบาทสำคัญของชาวมีนอีกเรื่องหนึ่งในเดือนนี้ทั้งเดือน นะครับนั่นก็คือเรื่องของความรัก นะดาวพุธดาวเจ้าเรือนความรักเนี่ยยังคงครองอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดีแต่บอกกับชาวมีนไว้ก่อนนะครับว่า ใครก็ตามนะครับที่เป็นชาวลัคนาราศีมีนแล้วมีปัญหาเรื่องความรักหรือว่าเลิกรากันไปแล้วก่อนหน้านี้ พยายามอย่าเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวพันกับเรื่องเก่าๆนะครับมันจะทำให้คุณเองนั้นเกิดความไม่สบายใจหรือมันเสียเวลาเปล่า ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนถ้าจะคุยจะคบกับใครขอให้เป็นคนใหม่ๆไปเลยหรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุยกันมาก่อนแต่ยังไม่ได้เป็นแฟนก็มีโอกาสที่สัมพันธภาพอาจจะก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีนะครับต้องแยกให้ออกนะครับไอ้ที่เลิกกันไปแล้วนั้นไม่เกี่ยวนะครับถ้าจะมีเข้ามาใหม่ๆน่าจะเป็นคนที่คุณเจอกันใหม่ๆหรือ พยายามทำความคุ้นเคยกันมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ความสัมพันธ์น่าจะพัฒนาไปได้ในช่วงที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังตรงนี้ไปแล้ว ส่วนคนที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะครับดูเหมือนกับว่า เป็นช่วงแห่งการทำมาหากินน่ะทั้งคุณทั้งคู่ของคุณอาจจะช่วยกัน support ซึ่งกันและกันก็เป็นไปได้ นะอันนี้หมายถึงคนที่มีครอบครัวมีคู่อยู่แล้วนะครับก็ต้องแยกกันให้ออกนะเพราะบางทีดาวมันแปลความหมายไปได้มากกว่าหนึ่งอย่างโดยเฉพาะไอ้ดาวพุธที่มันมีความรวนเรด้วยคุณสมบัติเฉพาะของมันเองนี่แหละนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมีนนะครับต้องอธิบายให้ฟังแบบนี้ว่าดาวศุกร์เองก็ นะครับไปโคจรนะครับอยู่ในเรือนสุภะให้ระวัง อย่าไปโต้เถียงหรือขัดแย้งสร้างข้อขัดแย้งอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับจะทำให้คุณถูกมองลบในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ได้ นะครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้นจริงๆก็มาจากเรือนมรณะด้วยแล้วก็ไปอยู่ในเรือนสุภะเล็งไปยังดาวราหูอย่าไปทำอะไรที่ทำให้ขัดใจผู้ใหญ่หรือสร้างข้อขัดแย้งกับคนที่มีอิทธิพลหรือมี power มากกว่าเดี๋ยวมันจะทำให้คุณยุ่งยากใจเปล่าๆนะซินแสหมิงก็พยากรณ์ให้ฟังไว้ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนขอให้โชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี